มาอัปเดตหนังกันค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เก่งมี 10 อันดับหนังที่น่าดู บอกเลยเป็นแนวแบบว่าตลกฮาน้ำตาเล็ด ถ้าเกิดใครอยากผ่อนคลายสมองจากความเครียด วันนี้มาอัปเดตกัน 10 เรื่องนี้ค่ะสำหรับเรื่องแรกที่ต้องดูอันนี้เป็นซีรีส์เกาหลีค่ะ กับชื่อเรื่อง Hometown Cha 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 สำหรับเรื่องนี้ค่ะเป็นการมาเจอกันของทันตแพทย์สาวสุดสวยที่ต้องย้ายจากกรุงโซลมาอยู่ที่เมืองชนบทด้วยเหตุผลบางอย่าง กับหัวหน้าฮงชายหนุ่มผู้ว่างงานที่ทำตัวยุ่งอยู่ตลอดเวลา การมาปะกันครั้งนี้จึงมีแต่เรื่องฮาๆโดยเรื่องนี้ตอนนี้ยังไม่จบค่ะ เขาจะปล่อยมาอาทิตย์ละ1ตอนนะคะ จากเท่าที่ดูไปตอนนี้บอกได้เลยว่าดีมาก ภาพก็สวยเพลงก็ดี เอาเป็นว่านอกจากความฮาแล้วยังเป็นหนังที่ feel good ด้วย ถ้าเกิดใครอยากไปดูเรื่องนี้แล้วก็ติดตามได้ทาง Netflix เขาจะ on ทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่มีพากย์ไทยให้ค่ะ เรื่องที่ 2 คือ Kill Me Heal Me อันนี้เป็นเรื่องวุ่นๆของทายาทมหาเศรษฐีที่มีบุคลิก 7 บุคลิกในร่างเดียว โดยเวลาทำอะไรลงไปบุคลิกอื่นที่หลบซ่อนไว้ก็จะไม่สามารถรับรู้การกระทำนั้นได้ ทำให้ต้องมานั่งตามล้างตามเช็ดสิ่งที่ตัวเองทำลงไปภายหลังนั่นแหละค่ะ จนกระทั่งมาเจอกับโอริจินจิตแพทย์สาวที่เข้ามาช่วยรักษาโรคหลายบุคลิกนี้ให้หายขาด ถ้าเกิดใครอยากดูเรื่องนี้ไปรับชมได้จากทาง WeTV แต่ว่าไม่มีพากย์ไทยนะคะ มาต่อกันที่เรื่องที่ 3 ค่ะ กับ The Ingenuity of the House Husband เป็นพ่อบ้านยากุซ่าฉบับคนแสดงกันบ้าง หลายๆคนน่าจะเคยดูเรื่องนี้แบบที่เป็นการ์ตูนกันมาแล้วนะคะ เรื่องนี้ในที่สุดก็มีเวอร์ชั่นคนเข้า Netflix แล้ว เป็นเรื่องราวของยากุซ่าสุดโหดที่ออกจากวงการยากุซ่าผันตัวมาเป็นพ่อบ้าน เปลี่ยนจากถือไม้หน้าสามมาเป็นถือไม้ถูพื้นแทนค่ะ แล้วก็จากการรุมกระทืบแก๊งอื่นเป็นการรุมแย่งของลดราคากับคุณป้าคุณยายแทน บอกเลยว่าดูแล้วคือนั่งขำไปหัวเราะไป มีความ feel good สไตล์ญี่ปุ่นจริงๆค่ะ ถ้าเกิดใครอยากดูเรื่องนี้ไปดูได้ทาง Netflix แต่ไม่มีพากย์ไทยนะคะ สำหรับใครถ้าเกิดอยากดูแนวแบบลี้ลับแต่ว่าได้ comedy ด้วยแนะนำให้ดูอันนี้เป็นละครไทยที่ชื่อเรื่องว่าดวงตาที่ 3 ค่ะ เรื่องดวงตาที่ 3 หรือว่า I See Dead People เป็นละครไทยนะคะ ใหม่แกะกล่องของทางช่อง 3 เขาเลย เป็นละคร comedy ลี้ลับเรื่องราวของตรี เด็กหนุ่มต่างจังหวัดที่สามารถเห็นผีได้ค่ะ ถึงแม้จะมีพลังทางด้านนี้ แต่ก็ไม่ชินสักทีแถมยังเป็นคนกลัวผีจนตัวสั่นอีกต่างหากแหละจนกระทั่งตรีต้องเดินทางมาอยู่กรุงเทพเมืองแห่งแสงสีแล้วก็การใช้ชีวิตนั้นไม่ง่ายเลยค่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลทำให้เขาต้องงัดพลังด้านนี้มาช่วยให้อยู่รอดได้เสมอ ถ้าเกิดใครอยากชมเรื่องนี้ I See Dead People หรือว่าดวงตาที่ 3 เข้าไปดูได้ทาง Netflix นะคะ เรื่องที่ 5 ของเราที่มาแนะนำก็คือ Zombie Detective ค่ะ เป็นเรื่องความฮาของซอมบี้หนุ่มที่พยายามฝึกให้ตัวเองทำได้ทุกอย่างเหมือนมนุษย์ เพื่อที่จะได้แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มคนอย่างเนียนๆ แล้วก็จะสืบหาความจริงว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงกลายมาเป็นซอมบี้ได้ ต่อให้ต้องเอารองพื้นมาปาดเพื่อให้ผิวหายหยาบซีดพี่แกก็ทำมาแล้วละค่ะ ถ้าเกิดใครอยากดูเรื่องนี้รับชมได้จากทาง Netflix แล้วก็ Viu แต่ว่าถ้าเกิดดูจาก Netflix จะไม่มีภาคไทยนะคะ ถ้าอยากได้ภาคไทยต้องไปดูจากทาง Viu ค่ะ มาต่อกันด้วยเรื่องที่ 6 ของเราค่ะกับ The Man with One Red Shoe เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก ๆ ของพี่ทอมแฮงค์ย้อนรอยกลับไปซะหน่อยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทอมแฮงค์แสดงก่อนจะเข้ามาเป็นนักแสดงแนวดราม่า เริ่มต้นแสดงหนังฮากันมาก่อนแล้วค่ะ The Man with One Red Shoe หรือว่านักเผือกเกือกแดงเป็นเรื่องราวของริชาร์ดแอนดรูหนุ่มนักไวโอลินกับรองเท้าสีแดงที่กำลังย่ำเท้าก้าวออกจากสนามบินวอชิงตันดีซีแต่ดันมี CIA ตาดีเข้ามาตามจับเขาค่ะ เพราะว่าคิดว่าเขาเป็นสายลับที่กำลังล่าตัวอยู่ เรื่องนี้จะจบยังไงไปรับชมกันได้ทาง Disney Plus Hotstar มีพากย์ไทยให้ด้วยนะคะ เรื่องที่ 7 ของเราก็คือ Alexander and the Terrible Horrible No Good Very Bad Day ชื่อเรื่องยาวมาก ๆ แต่เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องมี bad day หรือว่าวันที่มันไม่ใช่สำหรับเราอยู่บ้างแล้วค่ะ แต่อาจจะไม่หฤโหดเท่านี้มั้งสำหรับเรื่องนี้ Alexander and the Terrible Horrible No Good and Very Bad Day อ่านชื่อก็รู้สึกแล้วล่ะค่ะว่าวันนี้ของ Alexander มันต้องร้ายมาก ๆ จริง ๆ นะคะ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของหนุ่มอายุ 11 ปีที่จะมาเล่าวันซวยๆของครอบครัวว่าต้องเจออะไรบ้าง โดยไล่เลียงตั้งแต่พ่อ แม่ พี่สาว พี่ชาย น้องคนเล็ก แล้วก็เรื่องราวของตัวเขาเอง ส่วนความซวยซ้ำซ้อนซ่อนเงื่อนจะเป็นยังไง ติดตามได้ทาง Disney Plus Hotstar ค่ะ ส่วนเรื่องที่ 8 ของเราค่ะ เป็นเรื่องราวความรักแนวพลิกล็อกกันบ้าง แต่ว่าฮาแน่นอนนะคะ กับชื่อเรื่องว่า Europe Trip ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องนี้ไปรับชมได้จากทาง HBO เลยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของสกอตโทมัสค่ะหนุ่มผู้โดนแฟนบอกเลิกอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยในวันจบการศึกษานั่นเอง หลังจากที่ได้สติสกอตก็ติดต่อออนไลน์กับสาวคนหนึ่งซึ่งคนนี้เนี่ยอยู่ไกลถึงเยอรมันค่ะ สกอตตกหลุมรักหญิงสาวคนนี้อย่างเต็มหัวใจทำให้เขาได้ทุกอย่าง ลงทุนเดินทางไปหาเพื่อสารภาพรักกันเลยทีเดียว แต่จะไปคนเดียวก็เหงาเกินไป ก็เลยพาเพื่อนร่วมก๊วนสุดแสบไปอีก 3 คนด้วย บอกเลยว่างานนี้บันเทิงค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ เรื่องนี้สามารถรับชมได้จากทาง HBO แล้วก็มีพากย์ไทยให้ด้วยนะ เรื่องที่ 9 ชื่อเรื่องว่า We Are the Millers ค่ะ เป็นเรื่องของครอบครัวหรรษา เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของพ่อค้าเนื้อค่ะ แต่ไม่ใช่เนื้อที่เอามาทำกับข้าวนะคะ ชื่อว่าเดวิดค่ะ ต้องส่งของล็อตใหญ่ไปที่เม็กซิโก แต่ว่าการจะส่งของไปนั้นต้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองสุดโหดทำให้เขาต้องสร้างครอบครัวปลอมๆขึ้นมาเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ โดยจ้างสาวแปลกหน้าเป็นนักระบำเปลื้องผ้า เด็กหญิงวัยรุ่นสุดแสบแล้วก็เด็กชายสุดเนิร์ดมาสร้างครอบครัวเพี้ยนๆที่มีนามสกุลว่ามิลเลอร์สค่ะ ส่วนเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงจะผ่านด่านการตรวจค้นได้หรือไม่ติดตามได้ทาง HBO และก็เรื่องนี้มีพากย์ไทยให้ด้วยนะคะ สำหรับเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 10 ค่ะก็คือ Anchorman 2 The Legend Continue ปิดท้ายด้วยภาพยนตร์บ้าระห่ำเรื่องราวภาคต่อของรอน อดีตผู้ประกาศข่าวยิ่งใหญ่ที่โดนภรรยาปาดหน้าตำแหน่งงานไป พร้อมตำแหน่งกระโดดไกลซะยิ่งกว่าจิงโจ้ทำให้รอนคับแค้นใจ เรื่องนี้มันยอมกันไม่ได้ เขาก็เลยตั้งทีมข่าวใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม ส่วนจะปังหรือจะพังไม่เป็นท่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แนะนำให้ไปดูเอาเองนะกับเรื่องนี้ใน HBO โดยเรื่องนี้ไม่มีพากย์ไทยมาให้นะคะ และนี่แหละค่ะคือ 10 อันดับหนังที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ เอาไว้ดูให้ฮาแก้เครียดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาว่างอยู่บ้านแล้วก็จัดไปได้ชิลๆค่ะ ทั้ง 10 เรื่องของเราก็มาจากหลากหลายสถานที่นะ ไม่ว่าจะเป็น Netflix HBO Go Disney Plus รวมถึง WeTV ด้วย จัดไปอย่าให้เสียค่ะ นอกจากหนังแนวตลกฮาน้ำตาเล็ดแล้วเนี่ยเรายังมีหนังแนวอื่นๆมาฝากกันทุกอาทิตย์ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเราเอาไว้ด้วยเนาะ